เปิดสาเหตุพุดตานฉากถวายตัวทำไมต้องทาหน้าขาว ละครเรื่องพรหมแหมลิขิตดำเนินมาถึงโค้งสุดท้ายแล้ว และยิ่งสนุกเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆ และผ่านพ้นไปแล้วสำหรับฉากพุดตานถวายตัวให้กับขุนหลวงท้ายสระ โดยในฉากนี้พุดตานแต่งองค์ทรงเครื่องแบบจัดเต็มพร้อมทั้งทาหน้าขาว ล่าสุดแฟนเพจเฟซบุ๊กภูษาผ้าลายอย่างได้อธิบายสาเหตุที่พุดตานต้องทาหน้าขาวว่า เหตุใดจึงหน้าขาว วันนี้พุดตานเข้าพิธีถวายตัวแก่ขุนหลวงท้ายสระแต่เหตุใดจึงต้องทาหน้าขาวกว่าปกติ ในสมัยโบราณนั้นสตรีที่จะถวายตัวแก่พระเจ้าแผ่นดิน จะต้องผัดหน้าขาวด้วยฝุ่นจีนที่ชโลมน้ำมันไว้ก่อนหน้าเขียนคิ้วด้วยเขม่าหรือเนื้อมะพร้าวเผาไฟ จนหน้าขาวเหมือนหุ่นด้วยความเชื่อในลัทธิเทวราชาว่าพระมหากษัตริย์อวตารมาจากพระนารายณ์ บางตำราว่าพระอินทร์เป็นเทพเจ้าผู้เป็นใหญ่ดังนั้นสตรีผู้ถวายตัวเป็นบาทบริจาริกา ก็เปรียบได้กับนางสวรรค์ที่จะต้องมาปรนนิบัติจึงต้องแต่งตัวให้งดงามราวกับเทพธิดา ที่เราเคยเห็นในจิตรกรรมไทยโดยการทาแป้งให้ขาวเขียนคิ้วให้ดำทาปากให้แดงอบร่ำผ้าผ่อนให้หอมฟุ้ง และมีการอบร่ำที่เครื่องเทศด้วยว่าผิวขาวนั้นเป็นความงามในอุดมคติที่ฝังรากลึกจนถึงปัจจุบัน ชุดนี้เป็นชุดที่มีกลิ่นอายสมัยอยุธยากลางอยู่มากด้วยว่าทางกองละครอยากจะสื่อให้เห็นถึงขนบธรรมเนียมที่สืบทอดมาแต่ครั้งแผ่นดินกลาง มีการเกล้าผมโบราณที่เรียกว่าทรงขดงหรือองคดง แปลว่าเกล้าสองพับคือทำผมให้ยกขึ้นนับหนึ่งพับแล้วพับลงอีกหนึ่งพับประดับเกี้ยวหางหงส์ ทรงผมนี้พบได้มากในจิตรกรรมไทยสมัยอยุธยา ข้อมูลเขียนโดยอาจารย์ธนิตพุ่มไสวผู้ก่อตั้งภูษาผ้าลายอย่าง